หญิงสาวชาวจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็ได้ไปแจ้งความที่โรงพัก เพราะถูกมิจฉาชีพหลอกขายโน้ตบุ๊กในโซเชียลสูญเสียเงินไปนะคะ เกือบหมื่นบาทค่ะ นางสาวกมลชนกชัยจะโปะอายุ 21 ปี ชาวอำเภอปักธงชัยนะคะ ได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมา หลังจากที่ถูกมิจฉาชีพหลอกขายโน้ตบุ๊กผ่านทางโซเชียลนะคะสูญเสียเงินกว่า 7,000 บาท นางสาวกมลชนกเปิดเผยว่าตนเองเนี่ยกำลังศึกษาอยู่ในระดับปริญญาตรีชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมา ก็ต้องการซื้อโน้ตบุ๊กไปใช้งานในการศึกษา และได้เห็นประกาศขายเครื่องโน้ตบุ๊กจากเพจ Facebook นะคะ ชื่อ Shop Gaming Gear ซึ่งก็เกิดความสนใจที่จะซื้อโน้ตบุ๊กยี่ห้อ Lenovo นะคะ รุ่น IdeaPad Gaming 3 นะคะ ซึ่งในเพจเนี่ยระบุว่ากำลังจัดโปรโมชั่นลดราคาจากปกติ 27,990 บาท เหลือเพียง 19,990 บาท จึงได้ติดต่อไปยังเพจ Facebook ดังกล่าวผ่านทาง Messenger ก่อนที่จะได้ตกลงซื้อขายกัน ซึ่งตนเองก็สอบถามว่ามีการชำระโดยเก็บเงินปลายทางหรือไม่ ก็ได้รับคำตอบว่ามี แต่ต้องโอนเงินมัดจำไว้ก่อน 30% ซึ่งก็จะส่งให้ ตนเองจึงตัดสินใจโอนเงินไปให้เป็นจำนวนเงิน 7,194 บาท โดยโอนเงินไปให้ที่เลขที่บัญชีธนาคารออมสิน 0203950363153 ชื่อบัญชีคือนางสาวณัฐนันท์โสภากุล หลังจากโอนเงินไปให้แล้วตนเองก็ได้ขอเลขจัดส่งพัสดุ แล้วได้นำไปตรวจสอบนะคะ ปรากฏว่าติดแบล็คลิสต์ค่ะ เมื่อสอบถามไปที่แอดมินเพจบ่อยๆ ก็ถูกบล็อก ตนเองออกจากเพจก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย ตนเองจึงเชื่อว่าถูกหลอกลวงแล้วก็ได้นำหลักฐานเป็นการเรียกว่าเป็นสลิปการโอนเงินกับบทสนทนาใน Messenger เข้าไปแจ้งความในครั้งนี้ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งติดตามจับกุมตัวมิจฉาชีพ มาดำเนินคดีให้ได้เร็วๆที่สุด จะได้ไม่ไปหลอกลวงคนอื่นได้อีกค่ะ ซึ่งตนเองก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่ เงินที่ถูกหลอกไปนั้นก็มาจากการทำงานพาร์ทไทม์ในช่วงหลังเลิกเรียน กว่าจะเก็บเงินได้ทำให้ตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก จึงอยากฝากเตือนไปยังผู้ที่ซื้อของในโซเชียลนะคะว่าอย่าเพิ่งโอนเงินไปให้ใครก่อนเด็ดขาด ควรเลือกซื้อของที่มีหน้าร้านที่น่าเชื่อถือได้ เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเหล่านี้ซ้ำรอยกับตนเองอีกค่ะ